กินเลยลูกกินเลยกินเลยกินเลยโหสงสัยจะอิ่มหรือว่ากินเยอะเว้ย กินลูกกินกินกิน นี่ต้องขอบคุณพี่เล็กนะ วันนี้เอาอาหารมาให้น้องปลา3กระสอบเลยนะ วันนี้อาหารปลาขึ้นมาอีกแล้วนะ340เลยนะกระสอบหนึ่ง นะเมื่อวานยัง330อยู่เลยวันนี้340แล้ว
เขาเยอะๆทำบุญก่อนวันเกิดต้องทานเขาเรียกว่าทำทาน อาหารปลาเขาเรียกว่าทำทาน
เอาเด็กที่ไหนมายืนอยู่นั่นน่ะ
ไหนดูสิลูกโอ้น่ารักเนาะไหนดูสิ นี่ก็อยากให้ลูกแล้วโอ้ลูก
เนี่ยเช้ามาเขาก็จะมารอกินนะ
อ๋อ
เช้า กลางวันเย็น แล้วนี่กระแหแดงกระแหแดงไม่โผล่มานะ ถ้ากระแหแดงโผล่มานี่สวายกินไม่ทันนะ
ก็เห็น
กระแหแดงหางแดงอาจจะปุ๊บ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 กินเร็วมาก
ตัวเล็กใช่ไหมพี่
ตัวเล็กๆอ่ะเขาเยอะเยอะเข้ามากันเป็นฝูง
เขาก็อ้าปากขอนะ
อ้าปากรอเลย
ยังไม่อิ่มเหรอ
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ จากการได้ทำบุญให้อาหารน้องปลานะเขามาอยู่กับเราก็อยากจะได้ เขาต้องการความปลอดภัย นะปลอดภัยแล้วก็อิ่มหนำสำราญ
สาธุ
นะ
ก่อนให้
พอเดี๋ยวน้ำลดเนี่ยเขาก็จะลงกลับคืนสู่ธรรมชาติเหมือนเดิม
ก็อาศัยกินวันนี้เอาต่อไปจะกินที่ไหนแม่น้ำอ่ะ
ก็ตัวใครตัวมันแล้วลงแม่น้ำไปนะต้องดูแลตัวเองแล้ว
ลงแม่น้ำก็หา